สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังสบายดีกันนะคะ หมอเจี๊ยบก็ไม่ได้มาทำคลิปหลายวันนะคะ นานมาก <laughs> ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็อยากจะทำคลิป random ขึ้นมานะคะ เป็น random ในหัวข้อ เขาจะกลับมารักคุณ กลับมาจริงใจนะคะ จริงจังกับคุณไหมนะ คนคนนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงในหัวข้อนี้กัน แต่ก่อนอื่นนะคะ หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเนาะ เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาเลยว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง random อาจจะตรงกับบางท่านนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลย แล้วแต่ว่าคลิปนี้ดวงนี้จะถูกจริตกับท่านใด ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วก็ถ้าหากพูดลิ้นพันกันหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ ตรงนี้นะ อาจีนี้ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ นะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ เสียงรถหรือว่าเสียงน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้ นะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ระหว่างคุณกับเขา สถานการณ์ความรักของคุณกับเขา ที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าช่วงนี้นะ เป็นอย่างไร นะคะ ขอดูคร่าวๆหน่อยนะ ว่าสถานการณ์ความรักเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา ถ้าตรงถ้าใช่ถ้าใกล้เคียงนะคะ แสดงว่าคลิปนี้เนาะอาจจะเป็นคลิปของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยนะ อาจจะต้องเลื่อนผ่านนะ หรือจะฟังเพลินๆก็ได้นะคะ หมอเจี๊ยบไม่ว่ากัน ใบแรก สิบไม้เท้า สถานการณ์ความรัก ช่วงนี้นะคะ เหนื่อย นะ ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ เหนื่อย เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ นะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ เหนื่อยกับภาระ อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ เหนื่อยที่ต้องแบก นะคะ แต่ถามว่ายังไปด้วยกันอยู่ไหม สำหรับใบนี้นะคะ ก็คือยังไปอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันเหนื่อย หรือสถานการณ์ความรักช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นไปได้ว่า โฟกัสเรื่องหน้าที่การงานความมั่นคง นะคะ จนไม่ได้โฟกัสความสัมพันธ์ก็เป็นได้ ใบถัดมานะคะ สี่ถ้วยนะคะ ตรงนี้ นะ เหนื่อย นะ เหนื่อยแล้วก็ เบื่อ นะคะ เบื่อเซ็ง กับบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ดีไม่ดีนะในความสัมพันธ์นี้ที่เหนื่อยนะคะ เป็นไปได้ว่ามีคนพยายามเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ คนหลายคนเลยอะนะ ที่ เสนอตัวหรือที่เข้ามายุ่งในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ที่ทักเข้ามาหา นะ ในหลายๆรูปแบบ นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถามว่า ตัวหลักคือใครก็ยังคือคุณกับเขาอยู่ นะคะ ตรงนี้ ใบถัดมา6เหรียญนะคะ ตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมามันไม่เท่าเทียม นะคะ มีใครบางคนที่ให้มากกว่า นะคะ มีใครบางคนให้น้อยกว่า อีกคนหนึ่งให้มากกว่า คนหนึ่งทำน้อย คนหนึ่งทำมากนะคะ คนที่ทำมากแน่นอนว่ามันต้องเหนื่อยกว่าอยู่แล้ว นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ใบถัดมานะคะ The Tower นะคะ เพิ่งแตกหักกันหรือเปล่าคะเนี่ย นะ สถานการณ์ ที่ผ่านมา ที่ต้องแบกภาระ คนหนึ่งก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ พยายามประคับประคอง นะคะ ทำหลายสิ่งหลายอย่าง support หลายอย่าง นะคะ เรื่องบ้าน เรื่องเงินทอง แต่ในความสัมพันธ์นี้กลับมีใครอีกคนที่ให้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ เหมือนมีคนพยายามเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ด้วย เลยทำให้สุดท้าย ความสัมพันธ์นี้มันระเบิด มันแตกหัก นะคะ มีเรื่องที่ กระทบกระทั่งความสัมพันธ์ และตอนนี้หนึ่ง คุณกับเขาอาจจะ ทะเลาะกันไปแล้ว มีปัญหากันไปแล้วนะคะ ตรงเนี้ย นะ ก็คือแตกหักกันไปแล้วอะ เร็วๆนี้ที่ผ่านมานะคะ ระเบิดใส่กันไปแล้วนะ ตรงเนี้ย The Tower หรือบางคนบางท่านถ้าหนักหน่อยอาจจะเลิกกัน นะคะ อาจจะถึงขั้นแบบจะเลิกกันเลยอะ ตรงเนี้ยนะคะ ใต้สำรับเห็นไหม Judgment นะคะ Judgment มีบาง เหมือนกับว่ามีเรื่องโป๊แตกด้วยนะคะ มีเรื่องโป๊แตก บางคนไปรู้ไปเห็นความลับของอีกคน ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะ ไปรู้ไปเห็นความลับ หรือไปรู้อะไรบางอย่างเบื้องหลัง นะคะ สิ่งที่ทำให้แบบว่า คนที่ทุ่มเทอะ ตัดสินใจที่จะทำบางอย่างในความสัมพันธ์ เพราะว่าไปรู้ไปเห็นสิ่งนี้ หรือไปได้รับรู้สิ่งนี้ แล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เราทุ่มเทให้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีค่า เป็นเราที่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ นะ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะคะ ตอนสถานการณ์ของคุณกับเขานะ โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ความรู้สึก ความนึกคิดของคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไร หลังจากเกิดเรื่องในความสัมพันธ์ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างไร 10เหรียญ นะคะ คุณยังพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมคะ นะ คุณยังพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม หรือว่าที่ผ่านมาก็ได้นะ คือคุณเป็นคนที่คอยแบกภาระในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เป็นคนที่พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่พยายามรักษาคำว่าบ้าน คำว่าครอบครัวเอาไว้ นะคะ หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้ คือคุณกลับไปเยี่ยมบ้านหรือเปล่า กลับไปพบกับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า กลับไปเจอญาติผู้ใหญ่หรือเปล่าคะตรงเนี้ยนะ10เหรียญขึ้นมา ใบถัดมานะคะ The Devil คุณเป็นคนลัคนาราศีมังกรได้นะคะ The Devil นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ได้หรือเปล่าในความรู้สึกของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ไปเยี่ยมครอบครัวหรือไปอยู่กับครอบครัวอะไรก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ได้ในตอนนี้ มันเหมือนมีโซ่มีพันธนาการหรือมีภาระบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณยังตัดไม่ได้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะที่ผ่านมานะ เป็นพลังงานที่แบบว่า The Hangman เห็นไหม นะคะ ยังตัดไม่ได้อะนะคะ ถึงแม้จะรู้นะ ถึงแม้จะรับรู้หลายอย่าง หรือว่าพยายามแก้ไขปัญหา หลายๆวิธีและที่ผ่านมานะ หรือตอนนี้ก็รู้แล้วว่าต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะ แต่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่เลือกใช้วิธีนั้น นะ เพราะความสัมพันธ์นี้มันยังตัดไม่ได้สำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึก รักคนนี้มาก หรือรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังตัดไม่ขาดอะค่ะ ตรงเนี้ย หรือมีภาระบางอย่างร่วมกัน นะคะ เห็นไหม นะ หรือบางคนบางท่านตอนนี้อาจจะกำลังหาวิธีทางมุมมองใหม่ๆที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็ได้นะคะ แก้ไขทางเดิมไม่ได้ผลละ ตอนนี้กำลังคิดหาวิธีทางใหม่ๆอยู่หรือเปล่า ก็ได้เหมือนกัน นะคะ Justice นะคะ คุณเป็นคนลัคนาราศีตุลได้นะ คนวันเสาร์ Justice นะคะ ตรงนี้ Justice นี้เห็นไหมคะ ตาชั่งมันยังเอียงอะตรงเนี้ย นะ ตัวคุณเองตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังตัดสินใจแบบเด็ดขาดไม่ได้อะนะคะ พลังงานของคุณอะ พลังงานความรู้สึกในช่วงเนี้ย ยังรู้สึกว่าตัวเองยังตัดสินใจแบบเด็ดขาดไม่ได้ นะคะ ยังปล่อยวางเรื่องนี้ไม่ได้อะ ด้วยเพราะมี ภาระหรือพันธะบางอย่างกับคนคนนี้ก็ได้ นะคะ ช่วงนี้เลยตัดสินใจไปอยู่คนเดียวเงียบๆก่อน นะคะ ตรงนี้นะ 9 เหรียญ นะ ตัดสินใจที่จะไปอยู่เงียบๆคนเดียวหรือไปคิดไปขบคิดอะไรบางอย่าง นะคะ ที่ ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น นะ หรือทำให้ก้าวต่อไปได้ในความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนบางท่านรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวจังเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้พยายามจะรักษาความสัมพันธ์นี้ หรือทุ่มเทหลายอย่าง ต่อให้คุณเป็นครอบครัว เป็นแฟน เป็นคนรัก กับคนคนนี้ แต่คุณกลับรู้สึกว่าตัวคุณโดดเดี่ยวจังเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล่าสุดในความสัมพันธ์ นะคะ นะ ไปถัดมานะคะ เอสวาน หนึ่งไม้เท้านะคะ คุณคิดที่จะเริ่มต้นใหม่นะ พลังงานของคุณ เหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง นะคะ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ นะ หนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น The Star นะคะ คุณเป็นคนลัคนาราศีกุมได้นะ The Star เห็นไหมคะ คน ผู้หญิงถือถ้วยตรงเนี้ย นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณหันมาดูแลตัวเองนะช่วงเนี้ย พลังงานของคุณนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์ในตอนนี้อาจจะยัง ตัดไม่ขาด หรือยังมีภาระบางอย่างอยู่ แต่คุณก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เหมือนคุณออกมานะ ตรงเนี้ย เหมือนออกมาทบทวน เหมือนออกมาขบคิด คิดที่จะเริ่มต้นใหม่ นะ The Tower นะคะ นะ คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวังนะคะ The Tower เนาะ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณรู้สึก พังทลายอะ ความสัมพันธ์นี้มันพังอะค่ะ นะ ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามรักษาเอาไว้มันพัง ตอนนี้หนึ่ง แม่หมอรู้สึกว่า ใจลึกๆของคุณอะอาจจะยังตัดคนคนนี้ไม่ได้นะคะ นะ ยังรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการอยู่ แล้วก็ยังไม่เด็ดขาด แต่ ตัวคุณในตอนนี้นะอาจจะออกมาอยู่คนเดียวแล้วก็ได้ อาจจะออกมาคิด หรือกำลัง พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะก้าวออกมานะคะ เพราะว่าความรู้สึกคุณก็พังมากๆอะนะ ช่วงนี้คือช่วงที่คุณอยากจะเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ใต้สำรับเป็น The Chariot คุณเป็นคนลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ ตรงนี้นะ The Chariot บางคนบางท่านในตอนนี้ มีแผนที่จะเดินทาง นะ หรือมีแผนที่จะเดินจากไปก็ได้นะ มีแผนเตรียมไว้อยู่นะในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณ นะคะ ตรงนี้ นะทีนี้ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะพลังงานของคนคนนั้นของคุณบ้างนะคะ ว่าช่วงนี้เขาเป็นอย่างไร นะคะ ในช่วงที่ คุณเลือกที่จะไปอยู่คนเดียวเนี่ย มาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง เขารู้สึกเขานึกคิดยังไงกับเรื่องนี้แล้วในตอนนี้ นะคะ พลังงานของเขานะ Justice คนคนนี้เป็นคนลัคนาราศีตุลคนวันเสาร์ได้ นะ ก็กำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกัน นะ กำลังคิดทบทวนตัวเองอยู่เหมือนกัน นะคะ หรือก็กำลังคิดว่าคุณจะทำยังไง คุณจะตัดสินใจยังไง นะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คนคนนี้ก็ เหมือนเขาก็กำลังเปรียบเทียบ เรื่องราวที่ผ่านมาอยู่เหมือนกัน นะคะ ในช่วงที่คุณ เปลี่ยนไปหรือช่วงที่คุณไปอยู่คนเดียวในช่วงเนี้ย นะคะ เขาก็กำลังเปรียบเทียบในช่วงเวลาที่มีคุณแล้วก็ไม่มีคุณอยู่เหมือนกันในตอนนี้ นะ มีเรื่องให้ไต่ตอง มีเรื่องให้ขบคิด นะคะ ใบถัดมา 9 ถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ คนคนนี้ นะคะ เป็นคนที่ทั่วถึงด้วยนะ แม่หมอรู้สึกว่าเรื่อง ความสัมพันธ์ที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำในอดีตอะ รู้สึกว่าเขาอาจจะไปคุย ไปเตาะ หรือ ไปให้ความหวังคนอื่นอะนะคะ นะ ไปให้ความหวังคนอื่นอะ เห็นไหมคะ ถ้วยที่เรียงราย แล้วก็เทน้ำใส่ทุกถ้วยอะนะ เหมือนเขาเป็นคนที่เขาไม่รู้จักพออะ ตรงเนี้ย นะ เขาไม่รู้จักพอนะ เขามีคุณอยู่ แต่เขาก็ เหมือนไม่รู้จัก ยับยั้งชั่งใจอะนะคะ เห็นคนเข้ามา เห็นคนทักมาอะไรเงี้ย เขาก็ตอบกลับไป เขาก็ไปแสดงน้ำใจ เขาก็ไปให้ความหวังอะไรแบบเนี้ย นะคะ คนคนนี้นะ ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็กำลังทบทวนพฤติกรรมตัวเองอยู่นะ เขาก็กำลังทบทวนพฤติกรรมตัวเองอยู่ แต่ถามว่า เขา รู้สึกผิดหรือยัง แม่หมอว่าเขายังไม่ได้รู้สึกผิดขนาดนั้นนะคะ เหมือนเขาก็ยัง ทำพฤติกรรมเดิมๆอยู่ แก้เหงาอะไรแบบนี้ รอคุณกลับมาอะไรแบบนี้ นะคะ จะให้เป็นเซตนะคะ ไปถัดมานะ ราศีพระจันทร์ คนคนนี้เป็นคนวันจันทร์ได้ นะคะ ขอดูใบถัดมาก่อนนะคะ 6 ถ้วยนะคะ นะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาก็คิดถึง นะ เห็นไหมมันมี6ถ้วยขึ้นมาแล้ว ถึงเขาจะมี กิ๊กกักหรือคุยกับคนอื่น ตอบแชทคนอื่น ให้ความหวังคนอื่นอยู่บ้าง นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ ตรงเนี้ยเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ นะคะ เพราะว่า คนหลักของเขาอะคือคุณ นะคะ คนที่เหมือนกับว่าคบกันมาเป็นแฟนอะไรเงี้ยคือคุณอะแต่คนอื่นอาจจะเป็นคนที่ทักเข้ามาคุยกับเขาอะนะคะ ถึงเขาจะมีตอบบ้างมีไปสนใจบ้าง แต่ถามว่า ในช่วงเวลานี้ที่มันมีปัญหาแล้วคุณ ทิ้งเขาไปหรือห่างไปคุณไปอยู่คนเดียว ไม่สนใจไม่ใยดีเขาเหมือนที่ผ่านมา ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึง นะคะ พลังงานของคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณ นะ10 ดาบนะ นะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ตรงนี้นะ10 ดาบนะก็ใกล้แล้วนะใกล้จะเป็นจะตายแล้วเมื่อไม่เห็นคุณ นะคะใกล้จะรู้สึกแล้วว่าตัวเองผิด นะคะตรงนี้นะ ใกล้จะได้รับ ผลจากการกระทำแล้วนะ ไปถัดมานะคะ4ไม้เท้า นะคุณกับเขาคือครอบครัว นะคุณกับเขาคือครอบครัวนะกับคนอื่นนะไม่ใช่กับคุณคือครอบครัวคุณคือความหวังคืออนาคตคือคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วยหรือไม่คุณสองคน อาจจะมีแผนสร้างอนาคตด้วยกันหรือวาดฝันบางอย่างไว้ด้วยกันแล้วก็ได้ถ้ายังไม่แต่งงาน นะคะตรงนี้นะและในเวลานี้คนคนนี้ก็ใกล้จะรู้สึกผิดละ นะคะใกล้จะได้ลิ้มรสสิ่งที่เขาทำนะคะเจดคนคนนี้เป็นคนลัคนาราศีพิจิกได้เขาอยากจบบางอย่าง นะคะเขาอยากจบบางอย่างเพื่อ เริ่มต้นใหม่ นะคะหรือ เพื่อแก้ไข ในสิ่งที่เขาทำพลาดไปนะคะใบถัดมา7ดาบนะจริงๆด้วยนะ ใต้สำรับเป็นราชินีเมธารา Queen of Wands นะเขาเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้อะ ตรงนี้ เรื่องที่เขาทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณเสียใจอะนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์แบบมันระเบิด ในทันทีทันใดอะ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาไปแอบตอบแชทหรือแอบไปทำอะไรลับหลังคุณจริงๆนั่นแหละนะคะไปให้ความหวังคนอื่นนะ ทั่วถึงเลยนะตรงเนี้ยนะใครเข้ามาใครทักมาก็ไปตอบ ปากบอกว่าไม่มีอะไรนะแต่ก็แสดงพฤติกรรมที่ทำให้คุณไม่ไว้วางใจนะคะตรงนี้ นะท้ายที่สุดคุณอาจจะไปรู้ไปเห็นหรือไปจับได้ นะคะก็เลยเกิด แตกหักกันขึ้นมานะคะ นะในช่วงเวลานี้ที่ไม่มีคุณนะคนคนนี้ เขาก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแหละนะก็เริ่มอยากจะจบปัญหานี้แล้วล่ะ นะคะเขาก็เริ่มคิดถึงคุณแล้วล่ะนะความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ของเขานะท้ายที่สุดคนอื่น สำหรับเขานะคนอื่นก็คือคนที่เขาอาจจะไปแสดงน้ำใจอะไรด้วยแต่คุณคือตัวหลักของเขาอะนะคืออนาคตคือความหวังคือคนที่เข้ามาแบ่งปันช่วยเหลือ support เขาอะตรงนี้นะคุณคือคนสำคัญ นะคนคนนี้เริ่มนึกถึงคุณ นะคะตรงนี้นะที่แม่หมอเห็นกับพลังงานของเขา ทีนี้นะคะเรามาดูกัน นะ ว่าคุณกับเขานะคะจะกลับมารักกันไหมนะว่าเขาจะกลับมารักคุณไหม นะ เขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมารักคุณไหม กลับมาจริงใจนะจริงจังกับคุณหรือเปล่า นะตรงนี้ นะเขาจะกลับมารักกลับมาจริงจังกลับมาจริงใจกับคุณไหม The Magician นะคะโอ้นะยังไงก็ต้องวนกลับมานะเห็นเครื่องหมาย Infinity ไหมคะ นะมันคือการวนกลับมามันคือการหวนกลับมานะยังไงก็ต้องวนกลับมานะ วนกลับมาเคลียร์ วนกลับมาพูดวนกลับมาคุยนะคะ Ace of Pentacles นะคะ1เหรียญเห็นไหมคือ ความสัมพันธ์นี้มันมีผลประโยชน์มันมีเรื่องการ support การสนับสนุนหรือบางอย่างที่มันต้องทำร่วมกันอยู่ด้วยอะตรงเนี้ยนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ แล้วคนคนนี้เขาก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่นะตรงเนี้ย นะ ห้ามไม้เท้านะคะแต่อาจจะ ทะเลาะกัน นะแต่อาจจะต้องขัดแย้งกันนิดนึงอะนะคุณกับเขาอาจจะต้องคุยกันแล้วก็ต้องขัดแย้งกันนิดนึง นะคะตรงนี้ นะ Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อคุณ นะคะนะคนคนนี้เขาจะกลับมาง้อกลับมาเคลียร์คุณ เรื่องที่มีปัญหาเรื่องที่ขัดแย้งกันเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโทษมาขอคืนดีนะคะเพราะสำหรับคนคนนี้คุณคือ คนที่เขาแบบ คนที่เป็นตัวจริงของเขาอะนะตรงนี้นะคนที่เขาทิ้งไม่ได้อะนะด้วยไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามคนที่เขาทิ้งไปไม่ได้ นะคะ8ถ้วย นะเห็นไหม นะคะไปไม่รอดเดี๋ยวก็เดินกลับมานะคะตรงนี้นะไปไม่รอดเดี๋ยวก็เดินกลับมา3ถ้วย นะคุณคือ ความสุขของเขาอะนะคะคือความสุข นะคือความสดใสคือความร่าเริงของเขา นะ10ดาบ เขาไปไหนไม่ได้อะถ้าไม่มีคุณ นะคะถ้าไม่มีคุณคือคนคนนี้แบบว่า แย่เลย นะคะภาระหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะก้าวไม้เท้าเห็นไหม นะ ไปไม่ได้ดีเดี๋ยวก็กลับมานะคะเพราะลองไม่มีคุณแล้วไงในตอนนี้ นะไม่มีคนคอย support คอยช่วยเหลืออะไรหลายอย่าง นะคะคุณทิ้งคุณเงียบหรือว่าคุณหนีไปอยู่คนเดียวอ่ะคนคนนี้ก็เริ่มได้ลิ้มรสละนะคะ นะออกไปลั้นลาออกไปเฮฮาหรือไปทำอะไรตามใจเนี่ยผลสุดท้ายได้ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีไง นะคะเห็นไหมได้ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีอ่ะสุดท้ายก็ต้องกลับมานะคะ นะฝืนออกไปก็เจ็บตัวเปล่าๆนะคะฝืนออกไปเขาก็แบบมีแต่เสียกับเสีย นะพอไปเรียนรู้บทเรียนตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องวนกลับมาต้องมาขอโทษต้องมาง้อคุณ เห็นไหมคะใต้สำรับเป็นสองถ้วยนะตรงเนี้ย นะคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่ นะคะคนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะแต่ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะให้เขากลับมาไหมอะนะ เพราะว่าพลังงานตรงนี้มันเหมือนมันยัง พอเขากลับมานะอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันแล้วเป็นเรื่องของความหวาดระแวงความไม่เชื่อใจด้วยคนคนนี้ต้องกลับมาแล้วทำให้คุณเชื่อใจเขาให้ได้หรือทำให้คุณแบบว่า ให้อภัยเขาอะเขาถึงจะกลับมาได้ นะคะตรงนี้นะก็อยู่ที่คุณด้วยนะตรงเนี้ยนะแต่สองถ้วยขึ้นมาคือเขาก็ยังรักคุณแหละเขาถึงกลับมานะคะตรงนี้ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ว่าเขาอยากบอกอะไรคุณไหม เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สัก3ใบนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณ The Fool มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ The Magician นะ มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม นะคะใต้สำรับเป็นราชาเหรียญนะ คู่กันนะคะเนี่ย นะขึ้นมาคู่กันเลยอ่ะคุณกับเขาต่างฝ่ายต่าง support ต่างฝ่ายต่างมีอะไรร่วมกันมี พันธนาการมีภาระหรือมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันอยู่นะคะคือทิ้งกันไปไม่ได้ง่ายๆอะนะสำหรับเขาแล้วคุณก็มีค่า คุณมีค่ามีคุณค่า มากกว่าคนอื่นๆที่เข้ามานะคะ นะ สิ่งที่คนคนนี้อยากบอกคุณคือกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ไหมนะคะ นะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า นะคะตรงนี้นะทีนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้า ตรงถ้าใช่ถ้าใกล้เคียงยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องหมอเจี๊ยบด้วยนะคะนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ